สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าของนางเอกนะคะนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง บ่ได้หมายถึงนางเอกออมแอมนะคะพี่น้อง นางเอกออมแอมก็บอกว่าสวยสง่านะคะพี่น้องเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เห็นจะเป็นสุสายใยนะคะพี่น้องจะมาเว้าถึงเรื่องเล่าของสุสายใยเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคน FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง อ่าเว้าเรื่องเล่าของเอ่อสุสายใยจักหน่อยนะคะพี่น้องอุ้ยบอกว่าเป็นนางเอกที่ บอกว่าบ่ห่วงสวยเลยพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้องเอ่อเริ่มต้นจากการได้ออกมาทำการแสดงเหมือนเดิมเป็นปกติงานโชว์ก็มีอยู่คือเก่านะคะแต่พอขึ้นฉากเท่านั้นล่ะพี่น้อง ปีนี้ฤดูกาลนี้เพิ่นเว้าเรื่องเล่าของแก้วหน้าม้านะคะพี่น้องเพิ่นเล่นเอิ้นว่าเพิ่น เอ่อเอิ้นว่าหมอลำเรื่องเนาะเพิ่นเล่นเรื่องอ่าแก้วหน้าม้านะคะพี่น้อง ผู้แสดงเป็นแก้วหน้าม้าคือสุสายใยแหมพี่น้องเออเบิ่งดูโตน้อยๆคล่องแคล่งอู้ยจะเป็นเป็น เป็นตาฮักแหมพี่น้องเอาจริงเอาจังเอ้ยแสดงตีบทแตกอีหลีนี่ก็เลยนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าชื่นชมยินดีนะคะพี่น้องในความสามารถของเพิ่นนะคะสมกับเพิ่นเป็นดาราเนาะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนนี่ไปเห็นว่าไปเป็นดาราช่องเจ็ดหรือจังใดประมาณนั้นนะคะพี่น้องถ้าแอดเพิ่นเอง อ่าบอกบ่ชัดก็ขอประทานอภัยนะคะพี่น้องเออนะคะสำหรับสุสายใยนะคะพี่น้องถือว่าเป็นนางเอกที่มีเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทางวงมาโดยตลอดนะคะอยู่คู่กับบอสโจอยู่คู่กับสาวน้อยมาหลายฟ้าหลายปีแล้วนะคะพี่น้องแล้วพร้อมกันนี้ก็คือเอ่อได้เซ็นสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องบ่ไปไสสิอยู่กับบอสโจนี่ล่ะนะคะและแน่นอนที่สุดว่าอนาคตบอสโจเองก็จะให้เป็นศิลปินเดี่ยวนะคะสำหรับงานโชว์งานรับงานทางนอกนะคะพี่น้อง ชัดเจนแล้วด้วยนะคะพี่น้องแต่ ในการขึ้นทำการแสดงเป็นอ่าแก้วหน้าม้าเนี่ยโอ้ยพี่น้อง ตุเลงตุเลงตุเลงเหลือคักแน่อีหลีพี่น้อง มาเป็นตาฮักแท้เฮ็ดเป็นเฮ็ดคือนะคะพี่น้องอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ได้คอยติดตามนะคะบ่ว่าไปไสนะคะพี่น้อง จะได้ล่อเบิ่งจนฮอดขึ้นฉากพุ่นละพี่น้องเออคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฉากสองเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งได้นะคะท่านใดที่เข้ากลุ่มปิดก็สามารถย้อนเบิ่งได้แอดเพิ่นเองก็เบิ่งบ่ได้บ่ได้เบิ่งดอกนอนหลับก่อนนะคะพี่น้องออกมาดึกสำหรับการแสดงเมื่อคืนนี้ก็เทิงฟ้าเทิงฝนอุ้ยบอกว่าอ่อนซ้อนนะคะพี่น้อง ฝนตกปานใดก็สู้นะคะพี่น้องสำหรับ บอกว่าศิลปินนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทั้งท่านผู้ชมล่ะนะคะพี่น้องท่านผู้ชมอยู่หน้าเวทีก็บุ้ยเอาคักอีหลีนะคะพี่น้องแก้วหน้าม้าออกมาแต่ละฉากนี่บอกว่าสุดๆเลยนะคะพี่น้องอันนี้คือเว้าเรื่องเล่าของแก้วหน้าม้านะคะหรือนางเอกสุสายใย สุสายใยเป็นคนที่สวยนะคะพี่น้องบ่เคยลดละนะคะพี่น้องความสวยนี่บอกเลยว่ายืนหนึ่งนะคะ และที่สำคัญก็คือพี่น้องมาแต่งหน้าเป็นแก้วหน้าม้าผู้ใดเคยเห็นแก้วหน้าม้าบ่ ป๊าดตัวพี่น้อง แต่งหน้าหน้าลายเออ จมูกดำดำนะคะพี่น้องเออเค็ดแขวสวกสวกเออแล้วก็มาแต่งตัวแบบชนิดที่ว่า เออแล้วก็กิริยามารยาทบาดนี่แบบชนิดที่ว่าต่ำป้าต่ำเมืองโอ้ยสุดๆอีหลีนะคะพี่น้องบอกว่า เป็นอีกบุคลิกหนึ่งเลยนะคะพี่น้องต้องชื่นชมนะคะกล้าแสดงออกนะคะพี่น้องนะบอกว่าหอมจริงนะคะต้องบอกว่าเขาไปเบิ้งนะคะพระเอกวัดก็คือได้แสดงเป็นพระปิ่นทองนะคะพี่น้อง โอ้ย ไม่อยากเมานะคะพี่น้องเดี๋ยวเว้าให้ฟังแล้วสิบ่ได้สิบ่อยากเข้าไปเบิ้งนะคะพี่น้องบอกเลยว่าสุดๆไปเลยนะคะพี่น้องแง้มนิดหน่อยก็แล้วกันนะคะนี่คือผลงานของสุสายใยนั่นเองนะคะพี่น้องบอกว่าเป็นเรื่องเล่าที่ประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเล่าของการขึ้นฉากสำหรับเมื่อคืนนี้ก็มีอีหลาน้อยนำเด้พี่น้องอีหลาน้อยแสดงเป็นน้องสาวของอ่าพระปิ่นทองเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยเองก็ภูมิใจหลายเด้เพิ่นได้ตัดชุดมาไว้จะขึ้นฉากเนาะเพิ่นก็เคยเถียงพอเด้ว่าตัดชุดมาไว้ตั้งหลายสิบ่ให้ลาขึ้นเลยบอกว่าซั่นนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นความน่าฮักน่าแพงของอีหลาน้อยอีกนะคะพี่น้องส่วนสุสายใยก็คือรับบทเป็นแก้วหน้าม้านะคะพี่น้องจัดหนักจัดเต็มสู้ผู้สู้คนนะคะพี่น้องโอ้ยบอกว่าเมื่อคืนนี้อลังการงานสร้างหลายนะคะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของการแสดงทุกรูปแบบนะคะบอกว่า สวยสดงดงามถ้าบอกว่าถ้าฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะต้องคอยเบิ่งมือฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อบอกว่าสุดๆไปเลยนะคะในส่วนของแอดเพียนนี่ก็สิรอ standby อยู่พี่ละนะคะพี่น้องเพิ่นสิมาอุดรวันที่ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยู่อุดรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะให้บอกว่าครบถ้วนสู่แนวนะคะส่วนเรื่องเล่าของเมืองอุดรนี่แอดเพียนเบิ่งพยากรณ์อากาศไว้ท่าแล้วเด้อพี่น้องบ่ตกฝนน่ะเพื่อนเลยเออจัดหนักจัดเต็มนะคะพี่น้องมารอต้อนรับอีหลาน้อยอยู่อุดรนำกันนะคะท่านใดอยู่อุดรก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับอีหลาน้อยเป็นกำลังใจให้กับสุสายใยเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นการที่บอกว่าฉีกลุคเก่าเลยว่าต่อไปพี่น้องนะคะบอกว่าสุดๆไปเลยสำหรับนางเอกสุสายใยนะคะพี่น้องแล้วก็จะมีนางเอกรองมาอีกนะคะพี่น้องเห็นจะเป็นปันๆนะคะพี่น้องก็จังใดก็คอยเข้าไปติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะพี่น้องท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อจ้าเด้อใต้คลิปนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เขามารับชมนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจมื้อหน้ากสิมาเว้าสู่ฟังอีกนะคะ เรื่องเล่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อบอสโจกับวิลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ พี่น้องท่านใดยังบ่ทันใดรับชมรับฟังนะคะ เชิญติดตามรับชม ขอบคุณไปทางบอสโจกับวิลาน้อยนะคะ พี่น้องให้ความกรุณากับทางช่องนะคะ พี่น้องเอาว่าขอบคุณสุผู้สุคนที่ยิ่งปักปังสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
นับเป็นเมียเก็บมันเจ็บตัง คือจังพ้อง ได้ทำไว้แต่ปางก่อน มาแล้วใจอ่อน ได้นอนเหงาอยู่ซุมือโอ้ยคือ เขาสายก็มีจอยอายก็คอยสิโตหา เมื่อเธอ เฝ้าห่วงหา แต่น้ำ